ปีนี้จะ สี่สิบเก้า แล้วปจดไม่มา สิบ เดือนแล้วคิดว่าเป็นวัยทองแน่เลย นอนก็ไม่หลับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวทรมานมาก อันนี้น่าจะใช่เลยค่ะพี่แอปเปิลเพราะว่าคนที่ประจำเดือนไม่มาติดต่อกัน สิบสอง เดือนเข้าสู่ภาวะวัยทองอย่างเป็นทางการของพี่แอปเปิลเริ่มไม่มาติดต่อกัน สิบ เดือนแล้วมีอาการวัยทองแล้วด้วยก็คือเป็นช่วงที่ร่างกายกำลังจะก้าวผ่านสู่วัยใหม่ของเรา คนที่จะทรมานที่สุดคือคนที่อยู่ในวัยที่ช่วงเปลี่ยนผ่านเหมือนพวกเราเลยค่ะพี่แอปเปิลก็คือถ้าสมมุติว่า สี่สิบ ปลายๆค่ะ แล้วปจดเริ่มไม่มาติดต่อกันหลายเดือน แล้วก็จะเริ่มมีอาการพวกนี้ชัดเจนเลยค่ะ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจอเยอะเลยก็คือร้อนวูบวาบ นอนไม่หลับทรมานสะดุ้งตื่นกลางคืนง่าย บางคนเนี่ยสี่สิบ กว่าเนี่ยอย่างน้อยๆมีหนึ่งครั้งจะสะดุ้งตื่นตอนกลางคืน เหมือนวงจรการหลับตื่นมันไม่ค่อยสมดุลนะคะ มันไม่ได้หลับยาวสนิทตลอดคืน ด้วยฮอร์โมนการนอนของเราค่ะ มันไม่ได้เหมือนตอนที่ร่างกายของเราสมบูรณ์เหมือนเดิมแล้วนั่นเองค่ะ บางคนปัญหาที่ตื่นกลางคืนบ่อยเกิดจากการที่ตื่นมาปัสสาวะกลางคืนบ่อยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฮอร์โมนเพศหญิงของเราก็เกี่ยวข้องกับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในบริเวณหูรูดปัสสาวะ รวมไปถึงประสิทธิภาพในการจุปัสสาวะด้วยนะคะ พอเราอายุมากขึ้นค่ะ ฮอร์โมนเพศเราลดลง ส่งผลไปเกี่ยวกับกล้ามเนื้อในบริเวณกระเพาะปัสสาวะด้วย หูรูด การบังคับการฉี่ก็ยากขึ้น ไอจามมีปัสสาวะเล็ดสังเกตไหมคะ แล้วก็ปัสสาวะค่ะ บางทีมันไม่ได้เต็มกระเพาะปัสสาวะ เราก็ปวดฉี่ได้แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รบกวนการนอนได้เช่นกันนะคะ